กินแตงโมป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็ง เพื่อปัญหาปรึกษาเทียนชัยเกษตร สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงโมทั่วประเทศทุกท่าน ผู้ผมครับแดนอีสานการทำเกษตรอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็พาพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกแตงโมนะครับมาดู EP ที่ 2 ครับคลิปของ ช่างอันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็น EP ที่ 2 ที่ผมจะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้ดูว่า การใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ การใช้ตัวยาที่ลูกค้าได้สั่งออกไปนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นในการปลูกไม่เป็นเลยนะครับ ช่างอันมีเวลาแค่1ชั่วโมงนะครับ ต้องขอบคุณช่างอันที่ ส่งคลิป มาเป็นการบ้านให้เสมอนะครับ ว่าถึงยังไงแล้วต้องถามครับที่ปรึกษาครับ คิดว่าผมเป็นที่ปรึกษาครับพ่อแม่จะสบายใจนะครับ มันจะง่ายครับ ช่องแดนอีสานการทำเกษตรนั้น เป็นช่องที่ให้ความรู้ความบันเทิง แบบเป็นกันเองและเข้าใจง่าย ในการทำเกษตรนะครับ และตอบคำถามในด้านการทำเกษตรทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยเป็นผลงานของปีที่แรกของช่างอันนะครับ ที่เคยได้กล่าวไว้ใน EP แรกนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิป EP 2 ครับ หลังจากที่เราได้เพาะกล้ากัน เพาะกล้าที่จะลงปลูกนะครับ ว่าเรา จะทำยังไงแก้ปัญหาไงเมื่อเจอกล้าเหมือนถั่วงอก ปัญหานี้เกษตรกรหลายคนนะครับที่ได้ปลูกออกไปนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบ ผ้าคลุมร่องคู่นะครับ คลุมร่องคู่นะครับ ก็ให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันครับ ในการปลูก แตงโมที่ให้มีคุณภาพนะครับ ในการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ตั้งแต่เริ่มการเลยอุปกรณ์ระบบน้ำหยดมีทุกชนิดครับพ่อแม่เนาะรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับให้พ่อแม่ได้กดไปพูดคุยสอบถามที่เพจ Facebook ด้วยครับ ก็สั่ง ซื้อไปครับผมนะครับ ก็ EP 2 นี้ก็จะเป็นในการที่เป็นมือใหม่เลยอันนี้เป็นปี2เลยของช่างอันนะครับ ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ไปเนาะ ปลูกแตงโมร่องคู่หน้าหนาวนะครับ นะวันที่ 28 วันนี้วันที่ 7 นะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับสดๆร้อนๆเลยครับพ่อแม่ก็มาทำเป็นให้เป็น EP ไปนะครับให้พ่อแม่ได้เรียนรู้ว่าวิธีแก้ในการใช้ยาควรจะทำเช่นไรให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ในการที่ เราได้สั่งสินค้าออกไปนะครับต้องขอบคุณช่างอันด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ในการปลูกแตงโมร่องคู่กับการเพาะเมล็ดพันธุ์บนถาดนะครับ อันนี้พระคุมร่องคู่นะครับ ช่างได้สั่ง ไปมีพื้นที่อยู่ประมาณ1ไร่นะครับได้18ร่องขนาดทีนะครับเนี่ยนะครับพ่อแม่ <laughs> นะครับช่างอันก็เป็นช่างครับเป็นช่างที่ทำงานประจำก็ ช่างแล้วมาก่อสร้างต่อเติมบ้านอย่างสวยเลยครับ ก็ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดสามารถติดต่อช่างอันได้เลยนะครับ หัวข้อในการเพาะเมล็ดพันธุ์นี่ครับ EP แรกก็ได้พูดกล่าวไปแล้วครับในการเพาะเมล็ดพันธุ์นั้นไว้ซ่อมนะครับ เมื่อเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยเราแก้ไงครับ ก็คือเราต้อง ครับพ่อแม่ในการเพาะเมล็ดพันธุ์เนาะ ต้องโดนแสงครับต้นมันจะไม่ยืดเหมือนถั่วงอกนะครับ แต่ในเมื่อเราเพาะไปแล้วล่ะ ทำยังไงล่ะไม่อยากจะเพาะใหม่นะครับ ก็ได้พูดคุยกับช่างอันครับ คิดว่าผมเป็นที่ปรึกษาพ่อแม่ อ๋อทำเช่นไรถามได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจพ่อแม่นะครับที่ผมเป็นลูกครับสั่งสินค้าออกไปแล้วนะครับผมตามงานจนจบตลอดจนเก็บเกี่ยวกับพ่อแม่ทุกเคสเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณ FC สวัสดี FC ชาวลาว FC กัมพูชา FC ที่ปลูกแตงโมนะครับที่ฟังภาษา ไทยเข้าใจนะครับนะครับ ในการเพาะถาดเมล็ดนะในถาดนะครับก็ควรเฉพาะให้มีแสงครับ แล้วก็หยอดสตาร์เกิลไว้บนถาดนะเพื่อป้องกันเพลี้ยไฟแมลงปากดูด ที่เป็นพาหนะนะครับ ใน EP แรกก็ได้เริ่มต้นไปก็เป็น EP 2 ในการแก้ปัญหาในการย้ายกล้าลงหลุมครับเพลี้ยไฟไม่มันจะเป็นอย่างนี้ครับคุณพ่อแม่ถ้าเราไม่โรยสตาร์เกอร์จีไว้บนถาดแล้วนะครับหรือไม่คลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยเกาโชนะครับคุณพ่อแม่ มันจะเป็นอย่างนี้ปัญหาอย่างเงี้ยมันสำคัญนะคุณพ่อแม่มันยากมากที่แก้ ก็จะเป็นต้องขอบคุณช่างอันครับที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอไว้ ให้ภาพประกอบครับเป็นวิทยาทานครับช่างอันเนาะเวลา1ชั่วโมงในการจัดการนะครับในการจัดการของช่างอันนั้นผมถือว่า ปลูกพืชทำไมต้องมีเวลาต้องอยู่กับมันทั้งวัน การปลูกพืชเนี่ยครับ แตงโมช่วงแรกคือการเหมือนเราเลี้ยงลูกเลยครับแต่เราจะจัดการวิธียังไงเราจะเลี้ยงลูกเราไงที่มันมีเวลาที่จำกัดภายใน1ชั่วโมงตอนเช้าอย่างเงี้ยครับ หลังจากไอ้กล้าลงหลุมไปแล้วนะครับก็คือ ทำการฆ่าเชื้อในดินด้วยนะครับก็คือเราจะปล่อยอย่าเพิ่งทดน้ำครับมันยังปรับสภาพไม่ได้เพราะว่าดินในถาดยังมีความชื้นอยู่ครับช่างอ่านเขาจะปล่อยงดน้ำเกือบประมาณ3วันนะครับให้งดน้ำวัน ปัญหาที่ตามมาก็คือมันจะมีเกิดขึ้นครับคุณพ่อแม่ เมื่อเราเจอปัญหาในเรื่องที่เราเพาะ แล้วมันยืดอย่างนี้ล่ะเราไม่อยากเพาะใหม่ ก็ได้ครับช่างอ่านไม่ต้องถอนไม่ต้องรื้องั้นก็เราก็ต้อง เข้าใจจุดนี้ด้วยว่า ถามปรึกษากันครับเพื่อน หมอจะแก้ยังไงจะแก้ไงดีแบบ แตงโม พอมันยืดมันโดนแสงแดดผ้าคลุมโดนแสงแดดสะท้อนกลับมาเป็นยังไงครับ มันก็ดาดครับมันดาด มันโดนมันลนมันก็เลยจะเป็นอะไรนะ เป็นแผลนะครับจะเป็นแผลได้มาจากอย่างนี้นะครับพ่อแม่นะ เราจะแก้ยังไงล่ะครับถ้ามันอ่อนอย่างนี้แก้ไงดี อันดับแรกก็ต้อง ใช่ครับก็มีวิธีการถ้า ไม่ปลูกใหม่ครับงั้นก็เราทำตามสเต็ปที่ผม แนะนำไปดูครับว่าทำยังไงนะครับให้เอาดินครับดินที่อยู่ข้างแปลงเราครับกอบขึ้นมาครับพ่อแม่ กอบขึ้นมาเอาใส่หลุมโบ๊ะตรงโคนเลยนะครับเพื่อไม่ให้ต้นมันโยกครับเพื่อไม่ให้ต้นมันโยกเลยนะครับ พ่อแม่ อย่าลืมนะครับสตาร์เกอร์จีก็หยอดตรงบริเวณตรงโคนต้นไว้นะครับ1ซองนะครับ ก็โรยนิดหน่อยครับพ่อแม่เพื่อให้เซลล์เวลามันขยายตัวมันดูดขึ้นไป นะครับด้วงเต่าตองเต่าแตงเนี่ยไม่ต้องห่วงมันจะไม่กินมันจิกมันตาย นะครับพ่อแม่ นะครับวิธีแก้นะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นครับหลังจากที่เราเพาะเมล็ดนั้น มันจะเป็นแบบ ยังไงครับมันก็จะ อะไรนะมันอ่อนนะครับมันดาดช่างอันมีเวลา1ชั่วโมงนะครับในการทำงาน ตรงนี้นะครับก็คือช่วงเย็นของอีกวันเลิกงานมาก็จะมาฉีดยาครับตามสเต็ป ไม่ต้องฉีดเช้าช่างอันต้องฉีดเย็นตามหมอ นะครับช่างอันเนาะครับคุณพ่อแม่ครับสำหรับมือใหม่แล้วทุกคนต้องควรเรียนรู้ไปด้วยกันครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกครับแต่ ต้องมีที่ปรึกษาครับถ้าเราไปตามมาเองเนี่ย อีกหนึ่งปัจจัยก็คือการไขว้เขวนะครับในการเมื่อสั่งผลิตภัณฑ์ ทางที่ผมแนะนำไปนะครับการแก้ปัญหาช่วยกันนะครับพ่อแม่ผ้าคลุมไม่พอครับช่างอันประเมินผิดนะเนี่ยนะครับ สั่งสินค้าได้ทุกตัวครับที่เกี่ยวกับการเกษตรครับในการปลูกแตงโมก็ดีนะครับในการพืชต่างๆก็ดีระบบน้ำหยดทุกชนิดนะครับพ่อแม่ นะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลง1ไร่นะครับก็ เป็นแปลงปลูกกล้วยมาก่อนช่างอันบอกแปลงปลูกกล้วยมาก่อนก็กล้วยราคาไม่ดีนะครับ <laughs> นะพ่อแม่เห็นไหม ปัญหาที่มันเกิดครับตอนนี้เข้า step โปรแกรมผมนะครับก็คือ การจัดการครับพ่อแม่มันเป็นการจัดการละเราจัดการยังไงดีครับ ผมก็แนะนำให้ช่างอันเอาดินมาบุ ไว้นะครับตรงโคนนะครับพ่อแม่ ตรงโคนมันจะมี เอาดินข้างๆหยุมขึ้นมาครับหยุมมา จับแยกไว้อย่าให้ ต้นอ่อนมันดาดกับผ้าคลุมครับเวลาแดดมันสะท้อนมามันร้อนครับเหมือนเป็นขยายโดนทำให้เซลล์ตายครับแล้วก็หักได้ นะครับคุณพ่อแม่ อันนี้สำคัญเลยก็อยากให้พ่อแม่ได้เข้าใจว่าเมื่อเราปลูกไปแล้วเมื่อเราลงทุนไปแล้วนะครับมันต้องได้เงินมันต้องได้คืน <laughs> สำหรับผมยังไม่พลาดนะครับไม่พลาดขอให้ทำตามโปรแกรมครับผมโปรแกรมแก้ไปด้วยกันครับการเกษตรไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยครับพ่อแม่ นะครับ ปัจจัยหลักก็คือเกิดอยู่ที่ดินฟ้าอากาศหน้าหนาวครับวันนี้ อันนี้ฝนตกครับก่อนจะสิ้นฝนนะครับ ฝนได้ตกมาบูมสุดท้ายนะครับโชคดีหน่อยช่างอันยังรอดน้ำไม่ท่วมนะครับ ก็คือ step <laughs> นะครับพ่อแม่ สำคัญครับแตงอ่อนก็คือ ผมไม่ได้อยากให้ปลูก อันนี้ก็เป็นวิทยาทานเลยนะครับช่างอันบอกเป็นวิทยาทานไปเลย นะครับให้ มือใหม่อย่างเราเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยกันว่าเราปลูกไปแล้วอย่าไปกลัวครับอยู่กับหมอครับหมอบริษัทที่จะเปิดมา50 กว่าปีครับพ่อแม่ไม่ต้องห่วงครับ เมื่อเราแก้ปัญหานี้นะครับเอาดินโบ้ให้ได้ครับผมแนะนำให้ช่างอ่านให้ดิน จะหายไปได้ แน่นอนครับก็คือใบจะสวย ต้นมันจะแข็งครับมันจะโยกไม่ได้ตามลมเนาะ นะครับถ้าไม่พลาดเนี่ยถามว่าได้ไม่ได้ครับแต่ดินมันแน่นเร็ว ดินมันแน่นเร็วมันเก็บความชื้นไม่ได้คือการที่เราจะต้องรดน้ำไปบ่อยๆนะครับบ่อยๆมันก็ไม่ดีครับพ่อแม่ มันจะเป็นเน่าคอดินเนาะ สำหรับผมเนี่ยได้บล็อกทุกอย่างแล้วครับสินค้าที่ช่าง สั่งไปนั้นก็เอามาฆ่าเชื้อทางดินก่อนนะครับฆ่าเชื้อเสร็จหลังจากย้ายกล้าเสร็จประมาณ5วันก็ได้ปล่อยน้ำและปล่อยยาฆ่าเชื้อไป โรคฟิเซียมทั้งหลายแหล่นะครับผม บนการย่อยสลายครับผมพ่อแม่ไม่ต้องรู้ลึกครับแม่มันใช้อะไรดี ครับ ต้นอ่อนนี่สำคัญมันจะหักพ่อแม่ช่างอันเจอครับปัญหานี้ ช่างอัน ผมว่าต้องเพาะใหม่ไหม พอดีพอตาเป็น มันยากแท้ งั้นก็ ต้นที่เป็นแล้วก็เอาออกครับทิ้งครับได้ทิ้งได้เลยนะครับก็เอาดินโบ๊ะไว้ที่โคนนะครับ พอดินโบ๊ะไว้ที่โคนเสร็จเนี่ยเราก็มาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงจากการที่ผมแนะนำไปนั้นมันจะดีขึ้นแค่ไหนนะครับคุณพ่อแม่ทุกอย่างมีทางออกเสมอครับขอแค่พูดคุยกันขอแค่สอบถามกัน ส่วนมากจะหลงทางกันเฮ้ยไปดูแปลงนี้ก็สวยจัง ก็เฮ้แกไปใช้อะไรยาอะไร พ่อแม่ครับ ถ้าเราเขวเนี่ยมันจะทำให้เราหมดต้นทุนไปเยอะนะครับ ผมก็เลยกำชับช่างอ่านได้ว่า ทุกๆ 2-3 วันถ่ายรูปส่งคลิปมาให้ผมดูครับ ถามกันได้เลยมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าอยากดูช่องอื่นๆ เป็นแนวทาง guideline ก็ดูได้ครับ แต่ step by ของผมก็คือขอเน้นใช้ตัวยา ที่ผมแนะนำให้ไปนั้นในแต่พื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ บุคคลก็ไม่เหมือนกันด้วย ช่างอ่านมีเวลา1 ชั่วโมงงานช่วงเช้านะครับ ในการถ่ายคลิปส่งให้ผมดู แล้วก็ถ่ายรูปภาพให้ผมดู ช่วงฉีดอาหารเสริมยาแมลงการจัดการทั้งหมดนะครับ วิธีแก้นะครับก็ใช้ดินโบ๊ะที่เบ้าครับตอนนี้ปัญหาโรค ต้นมันอ่อนเนาะมันเวลามัน เกิดอาการความร้อนจากแสงแดดนะครับ มา สัมผัสที่ต้นอ่อนของแตงโมเรานะครับแตงโมพันธุ์ยืดครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าอ่านก็เอาไว้ในร่มครับ ไม่ได้โดนแสงแดดเนาะตอนเพาะนะครับพ่อแม่ นะครับ เป็น guideline ให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นมือใหม่ได้มั่นใจได้ว่าเฮ้ยเราจะลงทุนกับใครเราจะกล้าสั่งสินค้าจากไหนได้ ใครก็ว่ายาตัวเองผมเป็นลูกเกษตรกรครับพ่อแม่นะครับ ผมไม่ใช่เจ้าของผมเป็นลูกน้องครับ ผมเป็น ลูกชาวนาเกษตรกรครับ เมื่อมีโอกาสได้อยู่นี้แล้วผมอยากทำให้ความเป็นจริงให้กับคุณพ่อแม่หลายคน FC ทุกท่าน ต้องขอบคุณที่ ทำตามแนวทางแล้วได้ดี แล้วก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปต้องขอบคุณจริงครับ มาเป็นส่วนหนึ่งครับ สั่งสินค้าเหมือนจ้างผมทำงานต่อครับพ่อแม่ <laughs> นะครับการปลูกแตงโมร่องคู่หน้าหนาวนี้นะครับ เดี๋ยวเจอ stun ครับผม stun จากอากาศครับผม วิธีแก้ก็มีครบเซตแล้วสั่งสินค้าออกไปทีเดียวจบ ไม่ต้องวุ่นวายครับคุณพ่อแม่เซตแรกเซต2ตามนะครับ ตามให้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณพ่อแม่ เป็นสิ่งเดียวครับที่ลูกจะนำมาเสนอได้นั้น ก็คือการจับต้องได้แบบกันเองที่สุดคุณพ่อแม่ เราจะไปวิชาการเยอะก็ไม่ได้ครับเพราะคุณพ่อแม่เนาะ พูดไปก็ปวดหัวนะครับเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เป็นอะไรลูกมันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรถามได้ครับคุณพ่อไม่ต้องอายนะครับอายทำไมครับ เราปลูกครับเขาไม่ได้ปลูกเขาจะว่าไงก็ช่างครับ แต่เงี้ย เห็นแล้วใจแป้วใช่ไหมครับเห็นแล้วใจแป้วแน่นอนโอ้ยมันจะได้ไหมเนี่ย มันจะรอดไหมเนี่ย กุ้มใจจังเลยเดสาลูก ไม่ต้องห่วงครับ ผมมั่นใจครับคุณพ่อแม่ <laughs> อย่าล็อกแรกอย่าวอกแวกครับคุณพ่อแม่ เห็นแปลงอื่นสวยอย่าพึ่งไปดิ้นรนครับอย่าพึ่งครับมันต้องใช้เวลาในการทำเกษตรใจเย็นๆครับถ้าอ่านมีเวลาชั่วโมงเดียวครับคุณพ่อแม่ช่วงเช้าครับผม เห็นไหมครับ กับการที่เรามีเวลาทั้งวันเนี่ยเรามีใจจดใจจ่อเกินไปครับกับสิ่งนั้น มันจะทำให้อะไรไหมครับ มันจะทำให้วุ่นวาย เสร็จเนี่ยเราไปเลยครับเอาเวลาที่การทำเกษตรเนี่ยให้มันเป็นเรื่องสนุกให้มันเป็นเรื่องง่ายพ่อแม่ไปเอาเวลาไปหาฐานลูกค้าเลย ฐานลูกค้าก็คือใครจะกินของเรา ช่างอ่านเขามีกลุ่มเป้าหมายแล้วครับช่างอ่านก็คือ งวดที่แล้วที่ปลูกไปได้นะครับก็คุณพ่อแม่ งวดที่แล้วที่ปลูกไปได้เลย โอ้ไม่พอขายครับคุณพ่อแม่ผมบอกแล้ว ไม่จำเป็นต้องปลูกเยอะครับผมเน้นคุณภาพครับกินแล้วไม่กรอบไม่หวานเนี่ย ไม่ใช่แดนอีสานการทำเกษตรนะครับผม พ่อแม่สำหรับคลิปต่อไปครับ EP 3 ครับในการแก้ปัญหา ของช่างอ่านใน คลิปต่อไปนั้นติดตามมาเรื่อยครับพ่อแม่อยากให้เป็นแนวทางแก้ไขสินค้าก็สั่งได้ครับ เหมือนจ้างลูกทำงานต่อครับพ่อแม่อ่ะกำลังใจต้องขอบคุณ FC จากร้อยเอ็ดช่างอ่านนะครับที่ ทำคลิปดีๆด้วยกันมาเป็นที่2ครับปี65นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับก็เอา EP 2มาให้ลงให้ครับ พี่น้องเกษตรกรที่ เอ้ยจะสั่งดีไหมนะจะสั่งดีไหมนะครับ บริษัทเทียนชัยเกษตรเปิดมา10 ปีครับพ่อแม่ขอให้มั่นใจครับเดินไปด้วยกันครับ เดินไปด้วยกันไซส์8โล9โลก็ทำได้ครับถ้าทำตาม step by นะครับก็คือ จังหวะอยู่ที่อากาศครับมันไม่มีอะไรที่มันเต็มร้อยครับการเกษตรของพ่อแม่อยู่ที่อากาศทั้งหมดเลยนะครับ แต่เราจะแก้ไขปัญหานั้นได้ยังไงนั้นนะครับ เราดูเป็น guideline เป็นแบบอย่างนะครับ ต้องขอบคุณช่างอันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปต่อไปครับเป็น EP 3 นะครับผม EP 3 เลย EP 3 ก็จะ เกี่ยวกับ หัวข้อในการใช้ยาแล้วนะครับเป็นการใช้ยาของช่างอันนะครับเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของพืชที่ปลูกด้วยครับว่ามันอุ้ยมันจะรอดหรือมันจะเป็นยังไงหรือใช่ไหมครับพ่อแม่นะครับ <laughs> อยากให้พ่อแม่นั้นมั่นใจได้ว่า เดินไปด้วยกันครับ เดินไปด้วยกันแล้วก็แม่จะได้เห็นภาพว่าสิ่งที่ลูกพูดนั้นเป็นจริงได้เวลาเรามีแค่ชั่วโมงเดียวครับ สนใจสินค้านะครับที่ผมได้กล่าวไปนั้น add ไปที่เพจ Facebook ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้สามารถพูดคุยกันได้ครับ ลงเวลาไหนจังหวะไหนนะครับ พูดคุยกับเจ้าของเพจ Facebook ที่ เรา add ไปสามารถสอบถามได้เลยครับเราสามารถสั่งสินค้าตรงนั้นได้เลยนะครับสินค้าจัดส่งทั่วประเทศนะครับเหมือนเดิมครับพ่อแม่ นะครับต้องขอบคุณ FC ทุกท่านทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับที่ เข้ามาพูดคุยกันครับ คลิปหน้า EP 3นะครับวิธีการแก้ปัญหาและการใช้ตัวยาที่ลูกค้าช่างนั้นได้สั่งออกไปนะครับพ่อแม่สั่งไปใช้ สั่งไปไว้เตรียมไว้นะครับว่า เราต้องการมีการเตรียมตัวพ่อแม่เมื่อถึงเวลาแล้วเราจับมาใช้ได้เลยนะครับ ในการแก้งานในการแก้ปัญหาหน้างานนั้นสำคัญสุดครับช่างอันมีเวลา1ชั่วโมง นะครับมาดูการเปลี่ยนแปลงไม่ได้โม้นะครับ นี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับผม
มีปัญหาปรึกษาเทียนไทยเกษตร หาต้นเหตุถามไทยคลายกังวล ทั่วทั้งแคว้นแดนไทยทั่วทุกคน